โซนเลยเปลี่ยนมีดไล่โซนเลย
จะมีเพียงแค่คุณไม่ว่าจะเป็นจักรวาลไหน
โทษพี่
จะมีเพียงแค่คุณ คน
หนูคิดว่าเพื่อนหนูไอ้เหี้ยหนูจะไปชุบเขาเฉยเลย
วันใดที่เหนื่อยล้าอย่าลืมพักผ่อนและเอนกายเนื่องจากภารกิจที่ฉันยังกลับไม่ได้ฉันรับรู้ถึงการอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าวันใดไม่มีฉันจงอดกลั้นและอดทนให้ได้จักรวาลอันกว้างใหญ่ฉันเชื่อในพรหมลิขิตความรักไม่มีคำตอบไม่มีเหตุผลทางฟิสิกส์ฉันเกิดมาเพื่อรักต่อให้มีแค่หนึ่งชีวิตแม้อาทิตย์จะเป็นศูนย์ฉันจะรอใน
เปลี่ยน มีดไล่โซนเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด เปลี่ยนมีด เปลี่ยน เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดฟังพี่ฟังพี่เปลี่ยนมีด เร็วเร็วคนเดียวคนเดียว
จะมีเพียงแค่คุณไม่
ทุกมิติ
ยัด
ว่าจะเป็นจักรวาลไหน จะรักเพียงแค่คุณไม่ว่าจะอยู่ภพใด ขอมีเพียงแค่คุณไม่ว่ากี่ชาติปางไหน จะมีเพียงแค่คุณ คนเดียว
ผมมีหนึ่งชีวิตและหนึ่งในภารกิจแบกไว้บนบ่ามีอาจและทิ้งในสิ่งสำคัญประดับเอาไว้ด้วยเหรียญผู้กล้าถึงแม้จะไกลมากและ
ระวังได้น้อง
กลับมาเล่นด้วยกันมา
ถึงว่าฉันจะไกลบ้านไม่สนว่าใครสร้างให้จำเอาไว้ว่าเสียสละเพื่อใครบ้าง Start the engine 3 2 และจุดระเบิดนะอธิษฐานตอนดาวตกมันคือพรอันประเสริฐฝากความห่วงใยให้เธอคนนั้นที่อยู่ในออฟฟิศได้แต่นั่งดูรูปภาพเธอตอนนี้จากใน cockpit 2 นาทีต่อจากนี้ SRB จะหมดลงและอีกไม่นานคงกลับไปตามหาที่เราได้ตกลงมอง